ใช้หมัดเร็วแรงกว่าตะวันฉายก็โค่นมาแล้วซุปเปอร์บอนปะทะ DzianisZuev คู่ชกของซุปเปอร์บอนคนนี้มี speed หมัดรวดเร็วออกหมัดเป็นชุดตลอด ฝีมือยังกับพวกที่ต่อยในโอลิมปิกด้วยซ้ำยอดนักสู้มากมาย หรือแม้แต่ยอดมวย เมื่ออยู่ต่อหน้าเขามอง speed หมัดไม่ทันหลายคนสะบักสะบอม นักสู้สไตล์นี้อาจไม่มีเลยในประเทศเรา แต่สไตล์การต่อสู้ของเขาคล้ายกับใคร ถ้าเกิดว่าคุณพอจะนึกออกก็บอกกันละกัน ส่วนคู่ที่กำลังจะเกิดขึ้นระหว่างซุปเปอร์บอนกับตะวันฉาย ได้เห็นหลายคอมเมนต์บอกว่าตะวันฉายนั้นมี speed หมัดรวดเร็วตามที่หลายคอมเมนต์ว่ากันนะ แต่ในความเป็นจริงผมได้ลงคลิปตอนที่ตะวันฉายสู้กับนักชก boxing ทีมชาติไทยทำให้เห็นแล้วว่า speed หมัดที่มันเร็วจริงๆเนี่ยมันเป็นแบบไหน อันนั้นไปหาย้อนดูคลิปกันเอาเอง และนี่คืออีกคนหนึ่งที่เรียกว่า speed หมัดรวดเร็ว แต่จะเร็วออกไหมเมื่ออยู่ต่อหน้าซุปเปอร์บอน มาแล้วครับซุปเปอร์บอน ใส่นวมสีขาวปะทะกับ DzianisZuev เดียนิส เข้ามารั่วหมัดแกว่าโดนเตะอัด DzianisZuev โอ้โหจะเข้าแบบระยะที่ตัวเองต่อยถึงครับ แล้วก็ใช้ speed หมัดให้เป็นประโยชน์ ผมเคยเห็นหลายไฟที่เขาสู้เนี่ย ได้ผลจริงๆครับ การเข้าไป speed หมัดส่งหลายคนลงไปนอนกองนะครับ แต่ว่าซุปเปอร์บอนเหมือนจะแก้ทางเหมือนกันนะ เนี่ยจ้องจะก้านคอครับ หวดไปแทง โอ้โหเมื่อก่อนซุปเปอร์บอนใช้เข่าเยอะเหมือนกันนะ ที ต่อยเหมือนบัวขาวเปรียบเลยเมื่อก่อนแทงแทง แล้วนี่ครับเข้าแบบ กระโดดเข้าไปเลยอะ่ะ เหมือนพวกโอลิมปิกจริงๆเดียนิส เนี่ยเข้าคือกะว่าถ้า ถ้าหน้าลอยนิดนิดเดียวหรือว่า กาดลงมาสักนิดนึงอ่ะ เสร็จเขาแน่เดี๋ยวทุกคนหวดไปเรื่อยอ่ะ โอ้หวดอีกแล้ว แล้วแทง ในปัจจุบันซุปเปอร์บอนอาจจะเตะแม่นยำกว่าในตอนนั้นด้วยซ้ำอ่ะนะ เดี๋ยวหวดไป โอ้ยต่อเลยต่อยแล้วแทงนะ เดนิส เข้าไปดิเข้าไปจะจะต่อยเข้าไม่ถึงนี่หวดเหมือนกันเอาดิ แล้วก็ นี่ระยะหมัดละระยะหมัด แล้วโอ้ซุปเปอร์บอนก็แทงครับ มาลุยกันต่อ DzianisZuev เข้ามาเออ นี่ก็เตะสกัดเหลือเกินเตะเตะอย่างเงี้ย เตะไม่ให้ต่อยง่ายๆนี่เข้ามาต่อยลำตัว โอ้ แล้วยังเดินนะเตะมาดิเตะมาเตะมาก็ยังเดินนะไม่สน
เตะมาดิเตะ เข้าไป อย่าให้เข้าถึงนะ อย่าโดนนะ อย่าโดนหมัดเด็ดขาดนะครับ ถ้าโดนหมัดแล้วออกอาการขึ้นมาหมัดจะมาเป็นพายุทันทีนะครับ นี่เนี่ยอย่าให้โดนเด็ดขาดอันตรายมาก โอ้ยเจียนิสเข้าละ ยังยังต่อยไม่ถนัด และผู้ชนะคือซุปเปอร์บอน
มันทำให้ผมรู้สึกแปลกตาเหมือนกันที่ที่คนที่มี speed หมัดเร็วขนาดนั้น โดนยับยั้งโดยวิธีการแบบของซุปเปอร์บอนนี่เป็นแค่อีกหนึ่งไฟท์ที่ทำให้เห็นถึงฝีไม้ลายมือของซุปเปอร์บอนความเป็นจริงยังมีอีกเยอะมากที่เขาไปเจอของแข็งมา ในแบบที่หาดูในประเทศเราแทบไม่ได้ บางเวทีนำเข้านักสู้เก่งๆมาสู้จริง บางเวทีคัดกรอง เอาคนที่น็อกง่ายๆ มาน็อกโชว์ผู้คน แต่เมื่อซุปเปอร์บอนออกไปตระเวนต่างประเทศที่นั่นไม่มีคนคัดกรองให้ เก่งๆ ชนเก่งๆ เลย และส่วนใหญ่พวกนี้โดนเตะเท่าไหร่ก็ยังเดินต่อด้วยนะ ไม่มีที่โดนเตะไม่กี่ทีแล้วก็ยุบ และนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็ม